ที่เห็นกองอยู่เป็นทรายที่ถูกดูดขึ้นมาที่ตำบลนบปริงอำเภอเมืองจังหวัดพังงานะครับตอนนี้ที่จังหวัดพังงามีปัญหาเรื่องของตลิ่งพังก็เพราะว่าการดูดทรายขึ้นมาแล้วก็ไปขายที่ต่างประเทศนี่แหละครับชาวบ้านบอกว่านอกจากทำให้ตลิ่งพังแล้วเนี่ยก็ยังส่งผลต่อเจ้าของสัมปทานที่ได้รับการที่ได้รับสัมปทานมาอย่างถูกต้องด้วยเพราะว่าทรายที่ถูกดูดขึ้นมาขายอย่างไม่ถูกต้องเนี่ยเอามาขายตัดราคากันถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ทีวีไทยยังคงลงพื้นที่พบว่าปัญหาการดูดทรายถึงแม้ว่าเคยมีการนำเสนอข่าวมีการร้องเรียนมาก่อนหน้านี้แต่ว่าปัญหายังไม่จบแล้วก็ยังคงเกิดขึ้นครับส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ด้วยครับติดตามจากรายงานครับ
นี่คือสภาพของแม่น้ำพังงาหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าคลองหลาในตำบลนบปริงอำเภอเมืองจังหวัดพังงาอยู่ในสภาพที่เป็นหลุมเป็นบ่อมีกองหินจำนวนมากขวางอยู่ในลำน้ำที่มาของหลุมและบ่อเหล่านี้เกิดจากการดูดทรายตามโครงการขององค์การบริหารส่วนตำบลนบปริงเพื่อขุดลอกคลองแก้ปัญหาน้ำท่วม แต่ชาวบ้านตำบลนบปริงไม่เชื่อว่าภาพที่เห็นคือโครงการขุดลอกคลอง
ทางจังหวัดเนี่ยเขามีโครงการอย่างนี้ลอกคลองนะลอกคลองแบบว่าให้คลองมันลึกนะ คลองลึกแล้วก็น้ำมันจะไม่ได้ท่วมนะเพราะที่ก่อนนี้เนี่ยเนี่ย เขาทำเหมืองได้ดูทรายมันลงมาเยอะเยอะแล้วก็มัน ถมนะลงในเนี้ยในลำคลองเนี่ยมันทำให้ตื้นเขินตื้นเขินทีนี้เวลาฝนตกเยอะทำให้น้ำท่วม
วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลนบปริงทำสัญญากับบริษัทเอกชนเพื่อให้ขุดลอกคลองหลาแก้ปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทุกปีแต่ปัจจุบันสภาพคลองหลาที่เห็นอยู่ด้านหลังผมมีกองหินขวางอยู่ในลำน้ำเป็นจำนวนมากทำให้น้ำในคลองนี้ไหลไปถึงอำเภอเมืองจังหวัดพังงาในปริมาณที่น้อย สัญญาขุดลอกคลองแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ที่ตื้นเขินเป็นหนังสือสัญญาที่องค์การบริหารส่วนตำบลนบปริงอนุญาตให้ขุดลอกคลองพังงาระบุชื่อนายมาโนธีรพันธ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลนบปริงเป็นผู้ได้รับอนุญาต ระยะทางการขุดประมาณ แปดร้อย เมตรเป็นแนวเส้นตรงขนานคลองโดยได้นำกรวดหินดินทรายที่ขุดได้ไปใช้หรือจำหน่ายแทนค่าจ้าง และเงินที่ได้รับจากการจำหน่ายเมื่อหักลบค่าจ้างแล้วให้ส่งคืนเป็นเงินรายได้ของอบต.นบปริงโดยสัญญาฉบับนี้ระบุเวลาหนึ่งปีตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แต่โครงการนี้ถูกร้องเรียนว่าไม่ตรงตามวัตถุประสงค์เนื่องจากหากเป็นไปตามสัญญาการขุดลอกคลองต้องขุดเป็นแนวยาวขนานคลองแต่เอกชนคู่สัญญากลับตั้งเครื่องดูดทรายอยู่กับที่แบบถาวรส่งผลให้ต ลิ่งพังสร้างความเสียหายให้กับสวนปาล์มจำนวนมาก
มันนี้ปามาแต่มันว่ารู้เลยสามร้อยว่าตอนตายมัดเลยปังมัดเลยเกือบมัด
พื้นที่ฝั่งนี้ก็เลยเป็นหลุมเป็นบ่อหมดเลย
ครับ
กลางคืนเราได้เห็นเข้ามาขุดอยู่ไหม
กลางคืนไงขุด
เดี๋ยวนี้มีลักลอบเข้ามาขุดไหม
วางนี้ไม่มาวางนี้ วันก่อนไม่มาขุด
มาขุดกลางวันเลยก็คือลุง
กลางวัน
มากลางวันแบบนี้เลยใช่ไหม
ครับ
มาขุดแล้วเขามาตั้งเป็นท่าดูดทรายหรือว่ามาขุดขึ้นรถกลับ
วันก่อนตั้งขาดูดทรายในนี่ มาดูจุดนั้นแต่แรกมันหลอกลองไปทำลมมัดเลย คลองไม่ทำเหมือนคลองมัดแล้วแต่แรกนะเดี๋ยวปิดไปปิดมาปิดไปปิดมามัน
เมื่อก่อนตอนนี้เป็นคลองหมดเลย
ครับ
คลองยาวไปเลยใช่ไหมฮะ
คลองยาวนะยาวไปปะนั้น
ตอนนี้ก็ไม่ใช่เป็นคลองเลยมันปิด
มันปิดเลยนะปิดนั่นปิดนี่หมดแล้วนะ
ท่าทรายแห่งนี้เคยถูกเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบมาแล้วถึงสามครั้งหลังจากชาวบ้านร้องเรียนครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยเจ้าหน้าที่ป่าไม้และอีกสองครั้งต่อมาในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาสมัครป้องกันภัยจังหวัดพังงา แต่ทั้งสามครั้งที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบก็พบเพียงการขนย้ายทรายที่ดูดไว้ก่อนสัญญาจะหมดอายุทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถดำเนินคดีได้
ป้องกันจังหวัดก็รายงานมาว่า ได้ได้จัดเจ้าหน้าที่อสเข้าไป ปรากฏว่าไม่พบการกระทำผิดในขณะนั้นนะครับไม่มีการ ไม่มีรถบรรทุกทราย ก็จะมีก็แต่รถแมคโครนะครับอยู่บนตลิ่ง ซึ่งก็ไม่ได้มีคนขับแล้วก็ ไม่ได้ เดินเครื่องหรือไม่ได้มีการเคลื่อนไหวในการกระทำผิด
ทีมข่าวทีวีไทยลองสำรวจพื้นที่ในตำบลนบปริงและตำบลถ้ำน้ำผุดพบว่ายังมีการลักลอบดูดทรายอีกสองจุดจุดแรกอยู่ในตำบลนบปริงติดกับท่าทรายที่ได้รับสัมปทานสองแห่งเมื่อทีมงานเข้าไปถึงพบว่าท่าทรายแห่งนี้กำลังเดินเครื่องดูดทรายอยู่และจากภาพที่เห็นพบว่าทรายที่ลักลอบดูดซึ่งมีราคาถูกจะขายหมดทุกวันขณะที่ทรายสัมปทานยังมีทรายเหลือค้างสต็อกอีกหลายกอง เมื่อตรวจสอบที่มาของท่าทรายแห่งนี้พบว่าเป็นของปลัดอำเภอคนหนึ่งในจังหวัดพังงา และอีกแห่งหนึ่งที่มีการร้องเรียนอยู่บริเวณหลังสนามกีฬากลางจังหวัดพังงาแต่พบเพียงรถบรรทุกจอดทิ้งไว้
มีพอเราเข้าไปตรวจเขาก็หยุด แล้วเครื่องไม้เครื่องมือมันก็ไม่มีเพราะบางทีทำกลางคืนมันก็มีเคยมีข่าวถึงผม แต่พอเราไปตรวจมันไม่มี
มันทำกันง่ายก็เลยพี่
ง่าย
ช่วงเวลาแป๊บเดียวกลางคืน
ที่ ตักทรายนี่ง่ายนะไมคโครตัวเดียวเดินผ่านที่เนี่ยสิบล้อเนี่ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงอ่ะ ได้สิบล้อ
ช่วง
ช่วงแป๊บเดียวอืมช่วงใส่แป๊บเดียว
ขับแยกย้ายหนีก็ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
สาเหตุที่ทำให้ทรายในอำเภอเมืองจังหวัดพังงาเป็นที่นิยมและมีราคาสูงกว่าที่อื่นเนื่องจากเนื้อทรายมีความละเอียดเมื่อดูดขึ้นมาแล้วไม่ต้องผ่านการกรองอีกครั้งหากนำไปฉาบผนังจะไม่เกิดรอยแตกร้าว วันพรุ่งนี้เราจะเปิดเผยผู้เกี่ยวข้องและคนอยู่เบื้องหลังขบวนการลัก ลอบดูดทรายในจังหวัดพังงา สายชนวนุชาทีวีไทย รายงาน
ยังมีต่อพรุ่งนี้นะครับเบื้องหลังไปดูกันว่าใครอยู่
ค่ะ ค่ะไปดูผลงานของนักเรียนอาชีวะ